แล้วแล้วใจไม่กลับก็เลย มันเลยกูตั้งไว้แล้วครับ แล้วก็ให้ก็กลับเองเลยอ่ะ อยากจะแจ้ใจอุริตีว่า นั่งอยู่ที่รุ่ง แล้วมันกลับแล่ที่แล้วกูก็นานแล้วดู แล้วกล่าวทำไมเนี่ยแต่กล่าวบ่อยล่วงเบาบ่ว่าดำลูกเตียวน้อยแล้ว เรากลับได้เลยมาแล้วก็อาจจะกันเล่นตัว รินไปได้เลย แล้ว ยกยกทะละมันจะไปเลย กินเยอะเปล่าเลยไป แล้วงานปลานี่วะ แม่ไอ้แม่ก็กินเนี่ยแหละนี่เป็นเต่าเปลือเออ เออปลามาจากเมืองลุงนู่น เออเจอไรเมืองลุงกันมาโยนี้เออก็ถือว่าเปลือกญาติพี่น้องอันนี้มันถือว่ากันใหญ่ แม่ก็แม่ ถ้าดินมาแม่กับผู้ใหญ่มานอบไรก็ได้ จะลาบนี่แม่แพ็คหนึ่งกี่บาทแรงอ่ะ เลิกว่ากูแลมันนั่งเตบก็แลเจงกัน อ่าแล้วก็ไปแรงอะไรก็ไปแรง ไม่ใช่คือว่ากำลังใจ กำลังใจ ยังก็แต่ นานแล้วกูไอ้ยะไอ้เรื่องนานนั่นแหละ งานนี้มึงกับกู มึงกับกูแล้วกูกับมึง มึงกับกูแล้วกูกับมึง จึงมาใจไม่ตามเลย มากูตุลาไรใจที่มาน้ำโรง แล้วกูตั้งหน้าตั้งตาไว้ตากับมึง วันนี้อดออกจากบ้านอดตามากูตุลาจังอีก โยมบ้านก็ไม่ติด เพราะคิดถึง วันนี้ออกจากมาไปตากับมึงจึงมาแต่ไม่ตามเลย ว่ากูตุลาได้ใจที่มา ว่าตั้งหน้าตั้งตาไว้ตากับมึง วันนี้ออกจากมาไปตุลาจังอีกประโยชน์บ้านไม่ติด เพราะคิดถึงกูจัดมา แรงเอาดีว่า มาแล้วกูก็นานเลย ไอ้ยะ สู้นักเลงแต่เด็กจ้ากบฏกูหยุดจะนานแล้วเรื่องกบฏเนี่ย ในปันปลือมึงได้หยุดเออมึงมอนเห็นนี่กบฏแต่เด็กไอ้เตียงงานน้อยงานนั้นงานรบงานแต่งงานงานหนาไอ้เตียงว่ากบฏก็รับไอ้เบียมันนั่งปิ้นบันเรา แล้วปันปลือแต่หยุดเกลียดเมียไม่ตรงโตใช่ก็ เมียไม่ตรงโต เมียรอมตะปีเล่นโชว์ ครับดีเลย เออนั่งรมได้หนามั้งอ่ะไม่จำเล่นไปเดี๋ยวละ คือเมียเรามันเล่นโชว์ปะนั่นรักคนอื่นเอา กูเลิกจ้ะเดี๋ยวใจคือปันนี้กันพอเราเป็นนิทานแล้ว คือใจที่เมียกู เต็มในรักคนอื่นคือว่าปล่อยกูไปกับบอดที่ไหน เออเมื่อโลโก้นั่งระบายนี้โลโก้นั่งระบายนี้จะนั่งไปเล่นไหนเลยลงเควสกันเลยได้เออนั่งไปเล่นที่นั่นเล่นที่นี่ ไปจ้อคืนจ้ำคืนสมัยก่อนรุ่นปีองกันนี่เขาไม่บอกให้โลโก้รู้อ่ะให้ชาวบ้านรู้ ไม่รู้ใจ หรือว่าก็ไม่โบไม่ใช่ก็กลัวนึ่งไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตร่องอย่างหัวจักตัวปลักเลย คนแต่เด็กมันเก่งนั่นในย่อดึกแหล่แต่เล่นนั่งที่ไหนแล้วบอกให้ลงเควสเออแต่แต่เมียไม่ตรงตัวแล้วก็ยกล้อตายโห้งสิ มาเห็นด้วยลงเก่งเล่นด้วย ต้องคิดมันนั่นกันดีเมียกูก็เมื่อเนพอดีกูน อ่าก็รับไปกับบอดในงานหันนักก็ ก็พอไปตึงกันนี่หาก็ว่าล่วงเตงมาแล้วกันแหละเออเด็กงานก่อนบ่เราหัดเที่ยงเตือนไว้ลงเตงก็เปิดเที่ยงกูเว้งเว้งเว้ง ปรานี้เมียเห็นกูโอนอยู่วันนู้แล้ว นัดโจมาตีบ้านเลย เมียมึงเออ กันนี่เท็จแล้ว กูก็เห็นบอกบ่นี่เปิดเทปกูอยู่นานเลยกูลบบาน พอรับไปตึงเก็บบานเออแล้วตู้มันจะปิดมันแหนมตู้ไว้กูก็ตำตาตึงเปิดตู้ จัดแบบไม่แย่กี่นาง ใช่โชมขึ้นไปโดนที่ปุ้งเบียกูมึงแหละ อ่ะยังไม่ตีบวันเลย กูนึกอีตีบวันสักที ไม่ใช่ไม่ตีบ ดูเมียเราจะเจ้าไว้มันเข้าลึกไปเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ลำเป็นไปกูเลิกตั้งแต่บัดนั้นเนี่ยไม่ไหวจะบ่ร้อย ไม่รู้เลยปะเอ้ยนี่ต้นหมากนั่งยุคดีจะไม่ดีแต่นั่งเด็กๆเพทุราจริงๆ ใจปันปรืออ่ะเราก็เหมือนกันวัดที่โตปันปรือนั่งเป็ดปันนันนั่งเบิดปันนัน นั่งนองแม่นปันนันเหมือนกันเลย แล้วก็หลอกใจกันจังเพแล้วถ้ามึงกูไอ้เนยปะปนีออกมายืนปนีก็แล่งกันในเรื่องจน แต่ว่าเราเราไม่แล่งเรื่องจนนั่น แล่งเรื่องไรแล่งเรื่องไม้สั้นกิน โยทุกวันกูบัดที่นกแงนี่ตายแล้ว ซอยอ่ะมึงเล่นนกแงนแต่ เออเต่าแกก็ต่ำบ้านในโยลังลังไอโรกีลาน เราลังกาเดินหยัดแม่มุงก็ไม่นวันแต่อันแล้วไว้นี่วันทบก็มึงแหละ เออไว้นี่วันทบก็เออป้ามาเพิ่งป้ามาเจมุงก็ โทษกันอ่านก่อนจริงแหละทบมันไม่ตันเป้าตีไอ้เปรตดีแหละเหนื่อย เออว่ามาจากร่ำแย่กันกวดเทแย่กวนเมานุ่ กันนี้กูป้ามาตึงมุง ยัดแม่พ่อกำพี่ตามเมาลับ แล้วมันดังด่าแม่อยู่หน้าเรือนว่าจะแตกแม่มาหนุ่ยไอ้จน จนโนปลื้อปลื้อนี่จอบกูมาจันเป้าตีพามามึงเรินเจแล้วกูจะตากมามึงตามวะ ได้โยรุง
โอ้ยนั่นกูแล้วกูบอกจะไว้นางอ่ะ
เฮ้ยยังไม่รู้จำไรกินแล้วกันนั่นช่วยคิดกันเลยที่ว่าปลื้อนี่ โยกันปลื้อปลื้อแกมันนืดดอนขึ้นขึ้นเต็งกูแล้วโอ้ตีนตั้งหน้าปากเลย
ใช่
คิดไม่ออกดิเพื่อนก็เตียวเตียวกันแดงรวยขึ้นเปอหลกคนนั่งคนคนก็เตียวก็รวยขึ้นเปอแล้วกูดึกแรก อีตายแล้ว ช่วยกันคิดแล้วว่าตำรวจพออยู่ได้
แรงกายเหนื่อยเรื่องนี้ตำปลือเหนื่อยพออยู่รอดอยู่ได้ตำร้อยอำได้ปาร์ตี้กันมามั้ง
เอาไง ถ้าได้ปาร์ตี้ก็ไปเราตำมากาไก่ คือต้องกาเก้า
ต้องกาข้าว
ต้องกาเก้า
นายปาร์ตี้
ได้ปาร์ตี้
แล้วไม่ได้ปาร์ตี้ปลือเว้นนายกยิ่งลักษณ์บุตรประโยชน์ต่างประเทศนู่น เออแต่ปาร์ตี้ปลือ
เอาแล้วก้าวมึงแต่งรถตั้งเปลือกได้กันไหม
อ๋อ
แล้วเขาแลกว่าได้กำไรดิ ทำเปลือกพอได้กำไร เอาให้ได้กำไรไอ้
ทำปลือน้อง
ปลงหลกไก่
ทำปลือก็ว่าปลงโลกไก แล้วปลงโลกไกได้กับไรปลือ
อ๋อมึงเล่นจะเคยควักด้วยรังกี่เดือนล่ะ พอออกโลกันนี่เราต้องปลงเออด้วยรังไก่เออบ่ได้ตั้งเพ ก็ไปถึงปลงตอนก็ได้กำไรล่ะ แรงมา เฮ้ย
ไม่รู้กินอาหารกวนยาปลือแล้ว
แม่เอ้ยเรื่องไงที่สุดไม่เราไม่ทำเอง ทำก็ลงแล้วจ้ะ
เลยทำไม่ร้อยมึงเลยที่ทำปลือ
เห็นแม่มัดนั่ง
อ่ะแล้วนั่งก็มันเล่แล้วนะโยล่ะเออยังแต่นั่งเด็ก
นั่งเด็กๆมึงเลยนั่งเด็กๆทำไมนี่มึงแรงกันทุกแต่นั่งเด็กๆมึงดังพี่นั่งเปียกมึงเลย เออกี่วันที่เล่นราดตั้งตรงเบิ้ลทำเบิ้ล เราแก่แก่ตายเลยมึงนึกเลย เออใครรับบ่
ๆเล่นเล่นเพื่อกดรับ
ไอ้เดียว นั่งทำไมนี่ต้องเล่น เล่นไหนไอ้คือป้าเจอคนก็มาตึงแล้วอ่านแล้วก็คุณมึงเล่นั่งเบิ้ล
นั่งเบิ้ลได้นั่งเบิ้ล
ไอ้นั่งเบิ้ลตะลุงบันเทย
ตะลุงไร
ตะลุงบันเทย
บันเตยแบบ
กะเทยดิ โอ้นั่งเบิ้ลตั้งแต่ลงจากรถมาก็รับมาถึงในงานอ๋อแล้วจะลาดพี่น้องครับ อ่าก็เสียงตบมือให้กับนั่งเบิ้ลที่นะครับตอนลงจากรถแล้วปรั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 ว อ่าก็เสียงตบมือพอเนี่ยนั่งไปถึงเห็นก้าวอ๋อครับครับพี่น้องครับตบมือให้แกแต่นั่งที่ครับปรัวปรัวปรัว ตามบังเอิญในแม่ครัวนี้ว่าแกงกินกันได้อ๋อครับครับพี่น้องครับตบมือให้แม่ครัวตั้งทีครับ ก็เรียงตบมือเพ่ คนหน้าโรงตบมือให้กำนันผู้ใหญ่ตบมือให้เจ้าวัดทีครับ ก็นี่ก็ว่าปลาแกนี่นอนอยู่โดไม่ไกลบายไปปลุกมา แล้วก็ห้ามปลามาจึงนั่งตบมือแกให้ตายปลา ลองคิดไปนาน กำดังแต่ว่านั้นได้นั่งกัน นั่งทำไมนี่ทำไมเขาโยกับคนคนไปไหนไม่ได้เลยเขาก็ว่าเจอมาถึงงานกันดิอ๋ออ๋ออบตโยเลยไหมอ่า กำนันโยเลยไหม ตบมือแกดีครับ พอตบมือกันจึงเดียวคว้าวกันอยู่อันเลย โอ้มันเป็นไปได้อ๋อเชื่อกูนะ แล้วนั่งเบิ้ลแข็งก็ เออพูดถึงบ่ายเอินไอ้ไกลนะ ไอ้เรื่องงัดลูกศิษย์เออโทมได้เลย ดังเพ่ นั่งเบิ้ลเออแต่ว่าอันมันรับโดยเฉพาะนั่งใจใจ นั่งล่อล่อ เอาได้ บนนั่งยังไม่รับ ตานั่งได้ว่าคนในตำตายจอมนั่งเละล่อไม่ล่อ ล่อไม่ล่อแต่ล่อป่าไม้เรา มึงกินไม้ตัวนั้นจืดปืนเลยมันป่าอยู่ แต่มันป่าเยอะไอ้นั่งนั่งได้แล้วก็ไอ้ปลูกไอ้ปลูกไอ้ไอ้ปลูกก็ ยัดแม่มยัดกว่าป้าเออ ตีเร่เดือนป้ามากังเอาไว้ป้ามาโยบันเขา ไงนู่ไอ้ลบบันเอ๋อ แต่ลบตอนนั้นนั่งหยาดไปเนี่ย คิดยังไง ไอ้นู่นไม่ปักลงมามึงเล่ใจปลุกกันบืดสีดีใจแล้ว ไม่ใช่ธรรมดา อันนี้นั่งเบิ้ลก็โอ้ เก่งแล้วโอ้ก็ดังนั่น นั่งในโยโอ้นั่งทำไมนี่ต้องตากระตุยดีย้อย แล้วปลาจอบรับมัน โอ้ปลาแบบว่าปลาจอบนั่งกระตุยอ่ะปลากระตุยกันแหละ เดี๋ยวไม่ใช่ปลาที่นี้นะครับก็ก็สนนะครับถ้ามี ไม่ใช่ปลาที่นี้ปลาเจ๊ก็เนื้อดู ปลาเจ๊ก็รับนั่งเบิ้ลดู นั่งเบิ้ลเล่นปลางเล่นไปปลางร้องเพลงไปมั่งไอ้นี่ มาตึงก็จิกป้าก่อยแหล่เด็กฟังป้าอีเบิ้ล อีเบิ้ล ตัวเดียวนั่งเลิกขึ้นไปเอาลาดนะตีนะตีกุดนะ ไปเอาลาดตีกุดนะ นั่งเบิ้ลหมดพอ พอนั่งเลิกไปงอกแงกงอกแงก เดินวานร้อน พอไปตึงปลามก็ไปได้กุดปลาก็ช่วยป๊บโอ้ยนะ กอดนั่งเบิ้ลนั่งเบิ้ลก็กอดปลากกวัดกัน ปลาก็แจ้งดอไหนนั่งไหนนั่งก็แจ้งดอปลา อันเราจริงมึงเลย ไม่วอกไรมันนี่ ไอ้เบิ้ลมีโกรธไอ้โกรธปลื้อ เออจริงเอาจ้ะ อันนั้นนั่งดังเหมือนกันแต่นี่ถ้าบังเกิดว่า ให้ดังไปวันนั้นโน่นนู่นนั่งเมืองลุงนั่งไรโรงไอ้ไอ้ผมยาวๆวันไอ้ชื่อพื้นแล้วก็นามสกุลบงจูนั่งมีเอ้ยนั่งมีนั่งมีบงจูมีบงจูนี่แต่ว่ารับศิษย์ก็รับแต่ว่านั่งยิงไอ้นี่เรียกไอ้อุบัติรับนั่งยิงนั่งใจไม่รับโอ้แต่ว่ามันนัดเดียวใจนึงไม่เกินตรงโจบงว่าเล่นได้ออกรูที่ชับนั่งมีเออมันในตึงไหนนั่งไอ้ไหนนั่งนั่งในตักนั่งในตักไหนอ่านั่งในตักอาจารย์ไหนนั่งยิ่งนั่งในตักอาจารย์นั่งในตักอาจารย์ไอ้ดีออกดูที่เต็ดโอโคเลยไอ้เต็มเทไปเลยควัดเต็มเทไปเลยไหนมึงลักษณะว่าก็ควัดโคกันนั่นด้วยทีนี้นั่งหนึ่งอาจารย์หนุ่มปาจุบกูยัดแตกแหม่มโอ้เป็นไปได้อ๋อเจอกูแล้วดังเออดังไอ้หน่วยแรงก็ถือว่าโรมดิโยมไม่ดีดิถ้าโยมไม่ลอกกันโดราโอ้แหมหนึ่งนักก็ไปเย้ยโดรามันตรงเป๊ปโดราเนี่ยอันนั้นเลยมันตรงโยล่อล่อเพราะว่าอย่างหน่อยจำปัดกับคนเล่อยู่ไกลจิตกันนี้กันเราโยไม่ล่อบันนี้ก็ตาวกปราณได้ไอ้ยะนายโรงนายโรงนายโรงแล้วก็ไม่ได้รับไอ้ยาเราอย่ารำเองเราอย่ารำเองเออเป็นนายโรงไอ้แก๊งปีติกรรมสักอีกอ่านเราปีติกรรมไม่จัดเจนมันรัดตั้งแปดเบิ้ลแต่งกี้เลยไอ้ใจไปเลยจังนั้นจังนี้ตามมึงเล่นอุราทำไมเนี่ยยังแต่ทำไมคนก็รำกันแต่ไงไงในโยกว่าป้ามรับลาตั้งเยทิบรับเดี๋ยวก็แต่งเดินไปเลยหัวมู่เป็นยานเดี๋ยวก็ป่าเปล่ามาโปลกดำข้างรอยรอยแม่เลยมันเกินความจริงไว้นักแรงอันนี้เราแบบเราไม่เล่าปะเนี่ยเบียร์ก็ลุยไม่เจ๊ก็ไรเจ้าป่าก็เต็มตีเออเราอย่ารำเบงไปเจ้าเด็กมาเลยหน้าตาสิ้นเอาขนาดไหนหน้าตาดีๆเอามาเลยโอ้เห็นด้วยอ่ะเชื่อกูนะเอาเด็กจำพวกนี้แหละมารำเออเดี๋ยวโลโก้ไอ้ย่าโลโก้มันนักใจใหญ่เลยโลโก้ถ้าไปนี่โลโก้นั่งกันเลยเออนั่งดูร่านายโยเคยมานัดนัดโลโก้เอาโลโก้นั่งโดราว่าไม่ต้องให้ได้เสียเวลาเอาโลโก้นั่งนั่งมาจำเล่นน้อยมือปีเดี๋ยวเป่าดีๆไปไหนนี่นี่นี่ไปไหนแท็กเตอร์เดี๋ยวตันนี่เอาได้รับรองมือคีย์บอร์ดคนไหนตาตำตาเก่งๆเหลวจะลาดตั้งไหนวะนั่นก็พยายามปลำไม่ได้กับโลกล้านเขาเรียโลกล้านเขาแม่ไม่อะมามโยดีดีไปไหนต้องเขตไปนี้เอานะกูไม่แต่ดูราเล่กูมาเกินซ้ำโรงเห็นแม่มได้เนี่ยอืมเอานะเออได้เป็นโลกเคยโดราล้านเคยโดราอันนี้ถ้าว่าเราติดนั่งขึ้นมาเจเด้อนั่งติดพอดีอ๋อผมไม่ได้ปล่อยเลยนายล่วงแต่ล่วงไอ้รำนายกูหยัดแตกแม่ม ตายอยู่เตะพวกเรา นี่โยปะเนี่ยกันนี้ตัวราลูกเอง
โอ้กูก็เห็นด้วยปะที แม่รวยทำหรือแล้วเรื่องนี้
อย่าไปแล้วกันแต่กันเสียเวลา เราก็อย่าดิ่งดูได้จึงปันปลื้อกันอันน่าจีบลักๆก็ไม่ถึงว่าเราจะเก็บเศษเหล็ก เก็บเศษเหล็กใกล้ใจด้วยมึงเรามาจากวังจะคิดมึงก็ดินตามาถึงกูนุ่มบ่าดำ อ๋อบ่โตดินตามาถึงกูเรียกว่ามึงไปเอารางยางก็จริง รางยางบราคาไรตังอลูมิเนียม จังหวะที่ไอ้กูมันก็อำนาจไม่ได้ก็แบบบอกก็ปอรีปรีมึงไปความก้องก็จะ ร่างยางก็ไปรองรังเคยมึงก็ความก้องก็มาจ้ะ รำจ้อยเลยเทคนิคในการหากิน เราอย่าปรีปรีปราบปราบไม่จริงไป เจ้าเก็บเศษเหล็กส่งเที่ยงกันไปก่อน
เออระมัดระวังสักนิด กันนายในมึงนะมึงต้องระมัดระวังสักนิดแต่เก็บกล้องกันได้อยู่
เอาได้บ้าตามกูมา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 
มาเนี่ยมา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  เออตรงเสียงกันเป็นแต่ก่อน มึงก็โรดจากกายนะถ้าไม่นี่ว่าป้าวงจรปิดมันมากัน
อะไรกันลองดิ
วงจรปิดมึงเล่แต่กว่าป้าวงจรปิดก็ลุยนะโยแต่ปลีปลีปราบปราบแล้วก็เว้นนั่น
วงจรปิดเปรตได้กว่าหน้าวงจรเปิด วันก่อนกูก็ไปหลักยาเส้นก็ในเซเว่นมันก็จะปราบกูติดอยู่ ไอ้นี่กว่าได้ว่าไม่ใช่วงจรปิดกว่าหน้าเปิดมากว่าเออ พยายามไม่แม่ เปิดจับเล่น เปิดก็น่าใจ ก็น่าใจเออ เว่าก็น่าใจได้ชาวบ้านมาได้ เว่าก็น่าใจ ก็น่าใจดอนไม้ละครับเล่ๆก็น่าใจก็มาเอ้ย เว่าก็น่าใจ โลกรีปรีมังกับ ก็หลอกก็จากน้อยที่อ่ะ เดี๋ยวไปดิ
เออได้โยในวัดในแวดประจำยุ่งได้กว่าป้าวงจรปิดเป๊ะแล้วปลามโดนตีตายทั้งนั้นแหละ
เออ เออ รถเธอเล็กมากันเร็วแล้ว เล็กโตเล็กเปร เล็กกลางเวเล็กสองโลที่ไรไร ก็ยังก็อยากใกล้กันได้รถมาเจอกันก็แล้ว ด้านหลังก็ยังอยากใกล้กันได้รถมาเจอกันก็แล้ว รางน้ำรองน้ำคนมาแล้วครับ ลูกปลาปันปลานะครับ ออกมาหนักควักมือเรียกนะครับ หน่วยบริการก็เรามาถึงบ้านท่านแล้วครับ ไม้กวาดอย่างใหญ่ไม้กวาดดอกหญ้าออกมาดักผักมือเรียกนะครับ ดูดท่วมไหมครับ ดูดท่วมไหมครับ หน่วยบริการก็เรามาถึงบ้านท่านแล้วครับ เราจะเล็กมากันแล้วนะ เล็กโตเล็กเปรเล็กกากะเวเล็กสองล้อที่ไรไรก็ยังไงรักให้กันได้รถมาเจอกันแล้ว จะเจอเล็กมากันแล้วแล้ว เล็กโตเล็กเปรเล็กกากะเวกูจะแตกแม่มึงจะ เราลบมาจากกลางตอง มาตัดย้ายหัว ไปโดดได้เลยตัวตัดเจ้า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 เล็กมากันแล้วแล้วเล็กโตกูจะยี่แม่มันเจ็บหรือได้ ก็หนูอยากก็ไปเก็บนู่นเก็บนี่นะบ้าเว้ยไอ้พอเราปลิ้มไปจักเดียวจ้ะ พอตื่นตื่นอ่ะอืมเคยเคยจ้องรังได้ปกไปใจกูจะยี่แม่ โอ้มเปรตกันปะคุณจะโยอ่ากินกลางเรือนคนยังกันตั้งผู้ปล้นเรือบิน ให้เราเจอเล็กก็เล็กโตเล็กเปรตแล้วก็ แบบบุเปรตนี่กัน เจ็ดก็ยังไงเรือ
แต่ว่าก็แต่ผมมายังเออผมมาตับใจเอาสมบัติไรก็แต่แม่ยอดโตเออพักล้วนกลัวรัวกินได้ยอดโตเบาริมทางริมรั้วผมใจเอาผมแบบว่าผมต้องก็ เราก็แม่เกิดร้อนอย่าเจอแต่มือบอล
กูจำได้รถกันนี้ไอ้เจอเจ๊เล็กกูจะแตก
ถึงอย่าเจ้าด่าเลยผมไม่ยอมมัน ผมแก่บันนี้แล้วนะแม่เกิดอารมณ์เต็มบ้านลั่นเต็มเมืองแล้วนะมันก็ว่าเจ้าด่า เออกันนี้พ่อก็รองบอกตึงแต่อย่าเจ้าด่าบอกดิ ทำใจตัวเองกวัดว่าก้าตรงต่อพวกยอมตึงอย่าด่าบอกที่
อย่าไม่นี่ไม่ไรเออ กูจะแตกดูอีแบบ
ได้ใต้ห้องจริงว่าป้า บ้าบ้า เออกตีหูลังงักมาจำทุกกันซ้ำ อย่าไปปรับละ ก็บอกตอนนี้ก็ตีอย่าไปตามไอ้เตรียแปลงไปดีด้วย นี่ไปไหนตาลูกอย่าไปปรับ
เฮ้ยปนปลา นี่ปลาเจ้าวาดแล้ว เอามาตัดยวก ไอ้ไรปลาหลาปลาลังมันเลยแตกเหลือไร ไม่ ดัดก้อนกัน ไอ้มันรับมาจักตีเจ้านี้ แน่จริงรับมาจักตีคนตีกูจะตีไอ้ ไอ้บ้านเด็กกูจะรับมาจักตีดิ
นั่นปอนน้อยกันเลย
อย่าแตกแม่ไม่แตก
โอ้ปอนไว้แล้วว่างี้แล้วอ่ะ โอละจอกจับคนรีบปะตนออกจากบ้าน เที่ยวทรมานกันมาเพื่อจะกองกาย ดีใจจังเพราะเทศเล็กกับดัดลัง ยังกายได้ท้องซ้ำนายพยายาม เอ้ยไปตามดวง ไปตามดวงท้องตามนายพยายาม ไปตามดวง เออนำพี่น้องผู้มีเกียรติมาพบกันที่นี่ ซึ่งเป็นนครของยักษ์ดันตจักร นั่นก็คือนครประจิมน ตอนนี้ยักษ์ดันตจักรได้เรียกธิดาสาวก็คือปะกมาศ มีเรื่องอะไรระหว่างสองพ่อลูกกับพี่น้องอาความเข้าใจต่อมา ก็หลายจากราว่าตินพื้นที่ตานี